สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเกาะติดกิจกรรม การส่งเสริมประชาธิปไตย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1โดยนายธันวาลิ่มสถาพรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ได้จัดกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร 6 สัปดาห์ประชาธิปไตยค่ะ โดยในวันนี้เป็นกิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ครูและนักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมทั้งกระบวนการและขั้นตอน ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้นักเรียนและนักศึกษาสามารถถ่ายทอดความรู้ไปยังครอบครัว เพื่อนบ้าน และคนในชุมชนได้ นอกจากนี้ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะ Active Learning ผ่านการจัดกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย และเพื่อเผยแพร่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อีกทั้งเพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง และตระหนักถึงความสำคัญของแนวทางในการพิจารณาเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ดี และพึงประสงค์ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศให้เจริญต่อไป และสุดท้ายเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและความศรัทธา บนพื้นฐานของสังคมอุดมปัญญา และเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง โดยมีส่วนร่วมและออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ อย่าลืมนะคะ ผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เจอกันที่สนามเลือกตั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แปลว่าพลังของเมือง พลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพ พลเมืองนั่นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้า